สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันประจำวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมปี 2024 นะครับ เวลา 19:40 นะครับ ก็จริงๆอัดคลิปไว้แล้วอันนึงนะฮะ แต่ดูแล้วมันเยินเยอะก็เลยทำใหม่ละกัน โอเคครับ เราไปเริ่มที่ หุ้นไทยกันก่อนครับ ในมือถือกด Streaming นะครับ ก็กดไปที่ Summary นะครับ Desktop ก็ Google Sheet เช่นเดิมนะฮะ ก็จริงๆวันก่อน ไม่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับนะฮะ โอเคมาดู Summary กันก่อนละกันนะครับ ก็ swing swing นะครับ มีลบที่ลบมากสุดลบ 2.61 จุดนะครับ บวกมากสุด บวก 4.15 จุดนะครับ แกว่งไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ สุดท้ายก็ไปปิดที่ 1.14 จุดนะฮะ บวกมานิดนึงนะครับ 1451 volume การซื้อขาย 43,000 ล้านก็ เท่าเดิมฮะ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ของผมก็ จะมีในส่วนของ นะครับ ให้ดู portfolio นะครับ SCB นะครับ ได้กำไรมา 171 นะฮะ ซื้อขายจบสิ้นภายใน 1 วันเลยนะครับ แล้วก็ GULF นะครับ ได้กำไร 157 นะฮะ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ต้นทุนต่างกันรวมแล้วนะครับ ได้กำไรมาวันนี้ 329 บาท 2 สตางค์นะครับ หักลบค่าธรรมเนียมการซื้อขายแล้วนะฮะ ก็ได้ค่ากับข้าวสำหรับวันนี้นะครับ จริงๆจะบอกว่า ผมเปลี่ยนกลยุทธ์นะฮะ ผมเปลี่ยนกลยุทธ์โดย เดี๋ยวให้ดูที่ watch list นะฮะ โดยมีการเพิ่ม หุ้นที่เป็นหุ้นที่นำตลาดมานะฮะ ช่วงที่ ได้มีนายกใหม่นะครับ ก็คือ GULF Advance แล้วก็ InTouch นะฮะ 3 ตัวนี้ดูแล้วอ่ะแข็งนักใช่ไหมอ่ะ ผมขอร่วมวงเลยละกันนะฮะ แล้วก็ทิสโก้ก็เดี๋ยวยังไม่เล่นฮะ มันอืดๆ ส่วน SCB ก็ยังคงเล่นต่อไปนะครับ เบรกแนวต้านแล้ว แต่ก็ยังคงเล่นอยู่นะครับ มีอันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็กลยุทธ์ของผมไม่มีอะไรมากฮะ ก็คือ SCB ผมไปเดี๋ยวให้ดูที่ออเดอร์นะฮะ ออเดอร์ SCB เป็นยังไงฮะ SCB ผมไปซื้อที่ 117.5 200 หุ้นนะครับ แล้วก็ 110 แล้วมันก็ขึ้นไป 118.5 ก็ ไปตั้งซื้อ 118 นะฮะ 200 หุ้นรวมแล้วก็ 400 หุ้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งขายอะไรหรอกนะฮะ จนสุดท้ายไอ้ ช่วงเปิดตลาดช่วงเช้าเห็นมันสลับกัน projection price นะครับ 118 กับ 118.5 นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ สลับกันดีนักเลยเสี่ยงดวงนะฮะ เพื่อที่จะให้ขายให้ได้ 118.5 นี่ฮะ 13.58 ราคาเปิดช่วงบ่ายนะฮะ สุดท้ายก็ได้ที่ 118.5 due price นะครับ due volume ก็คือ 400 นะฮะ โอเคตามนี้ แต่ราคาที่ตั้งมันคือ 118 เนาะนะครับ เข้าใจเนาะ เพื่อให้ขายได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ขายไปเบ็ดเสร็จก็ได้ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ GULF นะฮะ GULF ผมตั้ง ATO เมื่อวานนี้นะครับ ATO แต่ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ATO เสร็จมันไปจองราคา 82.25 นะครับ ความหมายคือ ATO มันไปเลือกจองราคาที่ ceiling บวก 1 ช่องนะฮะ ceiling บวก 1 ช่องนะครับ ดูที่GULF แต่ตอนนี้มันหลัง 17.05 ราคา ceiling มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ใช่จริงๆ ก่อนหน้านี้ ceiling มัน 82 นะครับ 82.00 นะครับ เพราะฉะนั้นราคา ATO หรือ ATC นะฮะ เฉพาะสำหรับคนต้องการที่จะซื้อนะ มันคือราคา ceiling นะครับ บวกด้วย 1 ช่องนะครับ 82.00 ก็คือ 82.25 นะครับ อันนี้แจ้งไว้นะฮะ มันจะกินวงเงินไปนะครับ แต่ถ้าไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ดูราคาตอนเปิดนะครับ แล้วก็บวกไปสัก 1 ช่อง 2 ช่องนะฮะ เพื่อให้ได้ราคาก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่กินวงเงินนะครับ โอเค คราวนี้ผมก็เหมือนเดิมฮะ ไปได้เสร็จก็ยังไม่ได้ขายอะไรหรอก แต่ไปดู เอ๊ะ มันเหมือนมันจะขึ้นมา 65.75 65.5 นะ ผมก็เลยตั้งขายแล้วก็แมทช่วงบ่ายนะฮะ ไปดูนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ ผมขายได้ตรงนี้ ซื้อได้เท่าไหร่ 63.75 ใช่ไหมนะครับ ก็คือวงเงินไม่เยอะหรอกนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็ไปปิดตรงนี้นะฮะ ถือว่าได้กำไรแหละนะครับ เราขายได้ราคาสูงกว่า 2 ช่องมาปิด ผมก็รับไปนะฮะ รับไป เช่นเดียวกับเจ้า SCB เหมือนกันฮะ ผมก็รับที่ 118 นะครับ100 หุ้นรับไม่เยอะนะครับแล้วก็GULF 200 หุ้นที่ 65 นะครับ เพราะฉะนั้น unrealized ก็ลบ17กับลบ16นะฮะก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับโอเคจบในส่วนของ หุ้นไทยไปนะครับก็ตามนี้แล้วก็ให้ดูว่าผมก็เตรียมรับ เยอะเลยนะฮะเตรียม ไปยกเลิกไอออเดอร์ที่ 112.5 113 113.5 มานะฮะแล้วก็ไปตั้งออเดอร์ใกล้ๆเคียงตรงนี้นะครับ ส่วนทิสโก้ก็ไปยกเลิกออเดอร์ 95.25 นะฮะแล้วก็เตรียมไว้ นะฮะ ส่วนเก้ายังฮะเดี๋ยวต้องรอดูทิศทางนิดนึงนะครับ โอเคจบไปในส่วนของหุ้นไทยนะฮะก็ได้ค่ากับข้าวมานะครับ300กว่าบาทนะครับ คราวนี้มาที่กองทุน มีอัปเดตแค่ตัวเดียวนะฮะก็ลบไปอีกนิดนึงนะครับกองทุนทองไม่เป็นไรส่วน SCB เมื่อกี้มันยังไม่อัปเดตนะฮะวันที่4นะครับเดี๋ยวขอกด refresh อีกทีหนึ่ง วันที่4โอเคไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่อัปเดตก็ทิ้งคาไว้อย่างนี้นะฮะ คราวนี้ไปดูที่ แอปดามที่เป็น ส่วนของหุ้นอเมริกานะครับโอเคเดี๋ยวที่เดสก์ท็อปนะครับไปที่ ตรงนี้นะครับ หุ้นก็จะเหลือแค่ Google แหละ Google นะครับหรือ Alphabet นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้นิดนึงก็จะเหลือแค่อันนี้อันเดียวนะฮะ แล้วก็จะให้ดูในส่วนของอันนี้สินทรัพย์1038นะฮะตอนเช้าของวันนี้มันยัง1041อยู่เลยนะฮะก็เพราะอะไรฮะเพราะอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะทำแสบ 34.11 นะครับ ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะไปดูอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เงินหายเพราะอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 33.93 โอ้โห 33.93 นะครับ ดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะ ปึ๊บเป็นไงฮะ 33.93 ลบ 5,000 เลยเดี๋ยวก่อน Ctrl Z ไปอีกทีหนึ่ง เอ้ยจากลบ499นะครับ พอเป็นสายอัตราแลกเปลี่ยน33 จุด ผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่นะครับ 33.93 33.93ไม่ผิดนี่ กลายเป็นลบ 5,000 เลยนะฮะในส่วนของเงินดอลลาร์นะครับเงินดอลลาร์อันนี้ อ่ะโอเคปล่อยมันไปก็คือแต่ให้รู้ว่าเงินบาทมันแข็งมันทำให้ เงินที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศก็คือเงินดอลลาร์เนี่ย เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มัน convert มาเป็นเงินบาทไทยนี่ย่อยยับเลยนะครับ แต่ถามว่า Capital Gain ได้ไหมได้นะครับ เพราะว่า ถ้าจำกันได้ของคลิปเมื่อวานนี้นะฮะ มันบวกมา 46 ดอลลาร์นะครับ แต่ณวันนี้นะฮะก่อนตลาดเปิดมันบวกมาถึง 155 ดอลลาร์นะครับ โอเค คือพ้นน้ำมาแล้วแหละนะครับ ทุนมัน 25197 ตอนนี้มันเป็น 25353 นะฮะ มากกว่าทุน 155 ถือว่าผมโอเคเลยนะฮะ จากเดิมที่ไปเล่น GLD ที่เป็น ETF ทองนะฮะ Gold Spot แล้วก็วันจันทร์มันลบทีเดียวลบ 3%ฮะ เงินดอลลาร์หายไปกลายเป็น Capital Loss 800 กว่าดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ เป็นบวก 155 ไปกลับก็คือ พันประมาณ1,000 ดอลลาร์ คูณอัตราแลกเปลี่ยน 3 34 ก็ 34,000นะฮะ ผมถือโอเคละ ผมถือว่าได้คืนมาแล้วนะครับ ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนมัน 33.93 ก็ต้องทำใจนะฮะ แล้วก็ยังไม่ทำอะไร รอมันกลับมาอ่อนถึงจะแลกคืนนะฮะนะครับ ต้นทุนอัตราแลกเปลี่ยนเดิมมัน 33.34 นะฮะ แต่ถ้าไปดูมันเคย 34.94 นะฮะ คิดดูแล้วกันเนี่ย นะฮะ คนละเรื่องเลยนะฮะ กลายเป็น 20,000 เลยนะครับ โอเค อ่ะ คือ ให้ดูนิดนึงนะฮะ Google นะครับ Google อันนี้ Pre-Market ติดลบนิดนึงนะครับ Pre-Market เดี๋ยวไปดู ช่วงรายนาทีนะครับ ช่วงรายนาทีก็คืออันนี้นะฮะ ผมจะบอกว่าเมื่อวานตอนมันเปิดตลาด 3 ทุ่มครึ่งเนี่ย อย่างที่ทราบเนาะ เดี๋ยวให้ไปดูที่หุ้นสหรัฐนะครับ ที่มือถือนะฮะ ดูไปพร้อมกัน เมื่อวานผมบอกไปแล้วว่าผมตั้ง 11:52 นะ 72 หุ้นขายนะครับ แล้วก็กะไว้เหลือไว้สักอีก 20% นะฮะ ก็คือจาก 89 ขาย 72 ก็จะเหลือสักเท่าไหร่ 10 กว่าหุ้นนะครับ ก็ มันไอ้นี่ขายตอนตลาดเปิดมันจับคู่ได้จริงๆตอน 3 ทุ่มครึ่งเนาะ นะตลาดเปิด 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ราคาที่ได้คือ 175.75 เราไปดูตอน 3 ทุ่มครึ่งนะฮะนี่ก็คืออันนี้เส้นนี้นะครับ โลที่ 175.08 แล้วก็ไฮที่ 175.82 ผมไปได้ 175.75 175.75 ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ใกล้เคียงกับไฮนะครับ ใกล้เคียงกับไฮเสร็จปุ๊บ พอมาอีก 1 นาที 21 3 31 นะฮะ 3 ทุ่ม 31 ผมก็เห็นแล้วเอ้ยมันขึ้นสูงไปอีกมันทำไฮที่ 176 เลย แต่คราวนี้ พอเวลามันสูงเยอะๆ มันมีแรงเทขายนะฮะ ผมเห็นเลย พอนาทีที่ 2 เนี่ยก็คือ3ทุ่ม32เนี่ย3ทุ่ม32 มันมีแรงเทขายคือก้อนแดงอันเนี้ยนะครับ ผมเลยเฮ้ยไม่ได้ละไม่ run trend แล้วถ้าอย่างนั้น ผมขายส่วนที่เหลือดีกว่านะครับ ในที่นี้ก็คือ 17.51 เนี่ยขายไปทั้งหมด 21.32 เนี่ย ได้ราคามากกว่าเดิมด้วยนะ 175.89 นะครับ 175.89 เมื่อกี้นี้นะครับนี่ฮะได้ราคามากกว่าเดิมนิดหนึ่งนะฮะโอเคก็ถือว่าขายหมดแล้ว แล้วดูหลังจากนั้นมันก็ลงมาเรื่อยๆเลย ถือว่าโชคดีมากๆ ตัดสินใจดีมากๆนะฮะไปขายที่ราคาสูงตอน 2 นาทีแรกนะฮะ มันก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ แล้วผมก็ มีไปรับไม่เยอะนะ ไปรับระหว่างทางไม่เยอะนะครับทำให้ได้ทุนเฉลี่ย 174.27 นะฮะ นี่ครับ 900 ผมไปรับมารวมแล้ว 900 นะครับ เฉลี่ย 174.26 ก็คือ 269 คือ 27 นะฮะ ปิดที่ 172.64 นะครับ ก็ทุนคืออันนี้ถามว่ามันลงไป 0.99 แต่ผม 0.94 ก็ถือว่าดีกว่านิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ ผมรู้เลยว่ามัน อย่าเพิ่งไปเข้าผีผามนะฮะ ก็เหมือน pattern เดิมๆนะครับ ตี 3:30นะฮะ ก่อนจะปิดตลาดครึ่งชั่วโมงก็จะมีแรงเทขาย แล้วก็นี่ฮะ ก่อนปิดตลาด 10 นาทีนะครับ มาแล้ว ปุ๊บไอ้นี่ยังไม่เท่าไหร่ตี 3:51ตี 3:52ยังไม่เท่าไหร่นะครับเขาหลอกเหมือนแก๊ง4โมงเย็นเลยนะครับ ในไทยปุ๊บมาแล้วตี 3:53ยาวแดงๆมาเลยฮะ นี่อีกตี 3:54ยาว 2 เท่า ตี 3:55ยาวอีก แล้วก็มีแรง ค่อยๆมารับนะฮะจนปิดตลาดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ Pre-Market เท่าไหร่ ลบไป 0.38 ก็ลบไม่เยอะแหละนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ รอแต่อย่าเพิ่งเข้าผีผามนะครับ Year to date อย่างที่บอกถ้าเอาใกล้ๆเนี่ย มันยังมี gap อยู่ 181 ถ้าไกลไกลสุดก็เท่าไหร่ 192 เลยนะครับ 192 191 192 นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ก็ไม่ผีผามนะฮะ อันนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณแหละนะครับ ขอบคุณ Google ที่ทำให้ จากลบ 800 กว่าดอลลาร์มาเป็นบวก 155 นะฮะ แม้ว่าวันนี้จะ ลบ 8 ดอลก็ตาม ถือว่าเล็กน้อยเพราะว่าทุนไม่ใส่เยอะนะฮะ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องลงมานะฮะ ก็นี่ฮะ คือการตัดสินใจเพราะถ้าไปอยู่ทองนะ ต้นทุน 248 นะฮะ ตอนนี้ยัง 244 อยู่เลยนะครับ ทอง ตอนนี้242นะฮะโอ้โหถอยหลังลงไปน้อยกว่าอันเดิมที่ขายได้อีกนะฮะโอเคก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราแล้วก็ จริงๆแล้วก็โผล่พ้นน้ำมานะฮะต้นทุนที่เป็นดอลลาร์ได้เพิ่มขึ้นแต่ไปเสีย ไอ้อัตราแลกเปลี่ยนก็ต้องยอมทนนะครับโอเคคงมี ในส่วนแค่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดู dashboard กันนะครับประจำวัน โอเคครับก็มาดู dashboard ประจำวันศุกร์ ที่6ธันวาคมปี2024นะครับก็แบ่งเป็นหุ้นไทย DR DRX นะฮะ ก็จาก 67,000 ก็เพิ่มมา300กว่านะครับตามที่ได้อธิบายไปก็คือเป็น 68,000 นะ68031นะฮะไอตัวนี้ก็เป็นเดอะแบกเลยนะครับ แม้ว่าจะเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เพิ่มมาตลอดนะฮะ โอเค ในส่วนของพวกกองทุนพวกทองพวกหุ้นอเมริกาก็อยู่ในแอปดามนะฮะ ติดลบ 35,000 นะครับก็ติดลบน้อยลงนะฮะ ซึ่งหลักๆนี่โอ้โหมาจากอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าจะดูสินทรัพย์รวมก็คือดูได้จาก1039นะครับ ซึ่งสามารถดูได้จากตรงนี้เนาะนะครับ ไอ้นี่1038นะฮะ ก็ใกล้เคียงกันแหละขึ้นอยู่กับ ว่ามีอัปเดตกองทุนหรือเปล่านะฮะ1038 964อันนี้10399ต่างกัน 1,000 นะครับ โอเคไม่เป็นไร คราวนี้ถ้าแยกเป็นอันนี้ช่องนี้ก็คือเป็นหุ้นอเมริกาตอนนี้เหลือ Google อย่างเดียวนะครับ ติดลบ 5,000 หรือ 0.59 นะครับ คือมาจากอัตราแลกเปลี่ยนที่บาทแข็งอย่างเดียวเลยนะครับเพราะดูจริงๆแล้ว เงินดอลลาร์ มันได้กำไรแล้วนะครับ155นะครับแต่ที่ติดลบเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนนะ ก็ยังไม่ทำอะไรไม่แลกคืนนะครับรอจนกว่าบาทจะกลับมาอ่อนนะฮะ จนได้กำไรนะครับ ถึงจะแลกคืนไปนะครับแล้วก็กองทุนนะฮะกองทุน นี้กองทุนทอง2กองทุนนะครับก็ดูได้จากไอ้ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่อัปเดตเนาะ ครับ ลบ 2,000 ในนี้มันลบเท่าไหร่เอ่ยก็ลบ 1,800 นะครับโอเคนะ ก็จะมีตรงนี้เพราะฉะนั้นรวมแล้ว2อย่างสินทรัพย์รวมถ้าดูเฉพาะ6หลัก ทางขวามือก็จะเป็น346นะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับ ถ้านับการกำไรขาดทุนจากปลายปี 2022 นะฮะก็ติดลบ 14.75 ติดลบน้อยลงนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะตามนี้นะฮะ ก็เราก็ รู้แล้วแหละว่าไอ้ตัวไหนที่ทำให้พอร์ตเราดีขึ้นเราก็มุ่งไปตรงนั้น ตัวไหนที่ มันดึงรั้งนะฮะ ก็คือ ไอ้ทองเราตัดไปแล้ว คราวนี้ไอ้ที่มันทำให้ดีขึ้นมันก็คือเป็นหุ้นอเมริกาแหละนะครับ ในที่นี้ก็คือ Google นะครับ แต่เวลาเข้าก็ต้องเข้าให้ถูกทางนะฮะ ไม่งั้นก็จะพลาดได้นะครับ และไอ้ตัวหลักๆเลยเนี่ยก็คือ นี่ฮะ เจ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันแข็งกลับมาแข็งแล้ว ถามว่าทำอะไรได้ไหมก็ทำอะไรไม่ได้ ก็แค่เฝ้ารอนะฮะ เพราะว่ามันแข็งได้ มันก็อ่อนได้นะฮะ มันเป็นอย่างนี้ นะครับ ในแต่ละปีนะครับ ไม่ต้องตกใจ มันไม่เหมือนหุ้นที่ว่าบางตัว100 บาทมันลงมาต่ำกว่า 5 บาทก็มีนะฮะ อันนั้นต้องรีบ stop loss นะฮะ ส่วนอันนี้มันแข็งเสร็จ มันอาจจะไป 32 อีก แล้วอาจจะ 31 ก็ได้ หรือไงก็ได้ แต่สุดท้ายมันก็ต้องกลับขึ้นไปนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ โอเคครับ ขอ อัปเดตแค่นี้ละกันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ